สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะพาดู ศัตรูพืชเราเจออะไรบางอย่างที่ต้นคะน้าของเรา โฟกัสไม่ได้แฮะ นี่นี่นี่ มันคือเจ้าตัวนี้ หน้าตาเหมือนตั๊กแตนเลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวถามผู้รู้ก่อนนะคะว่าคืออะไร นี่นะคะ เขาบอกว่ามันคือตั๊กแตน มันกินพืชเป็นอาหาร มันคือศัตรูพืชของเราใช่ไหมที่มันกินอยู่บน นี่นะคะ ดูมันทำหัวกระดุกกระดิบแล้ว นี่ อันนี้คือใบคะน้า ดูสิผลงานการกินของนาง นางจะกินโชว์ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคน อันนี้ซูมได้แค่ไหน ดูหน้าตา ดูหน้าตาซะก่อน ดูหน้าตาน้อง กินโชว์ไหม กินโชว์ไหม อันนี้คือ คะน้าของเราในกระถาง เรา สงสัยอยู่ว่าตัวอะไรมันมากิน วันนี้บังเอิญมาเจอ น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละที่กินเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตั๊กแตนเนี่ยตั๊กแตนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยดูมันนะทำหน้าทำตา มันสู้กล้องด้วยทุกคน มันจะกินโชว์ไหม อุ๊ยอุ๊ยหรือจะบินหรือจะยังไง อืม เอาไงคะคุณ ไม่กินโชว์เหรอ มาดูผลงาน ไอ้ที่แหว่งแหว่งนี่อะไรไม่รู้ฮะฝีมือเธอหรือเปล่าจ๊ะ ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยมันเป็นหนอนชอนใบนะทุกคน แต่เรายังไม่เคยเห็นหน้าตามันเดี๋ยวถ้าเราเห็นแล้วเราจะถ่ายมาให้ดู